มื้อนี้ข้อยสิพาหมู่เพื่อนย่างไปเบิ่งโบสถ์เนาะทุกคนอยู่ประเทศอิตาลีแม่นแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นประเทศอิตาลีเป็นเมืองหนึ่งเนาะทุกคนเป็นเมืองน้อยๆอยู่ระหว่างทาง ก็คือว่าพวกเราตั้งใจที่จะไปให้มันฮอดอีกเมืองหนึ่งแต่ว่ามันค่ำก่อนเนาะทุกคน ก็เลยว่าได้แวะลิ้น แวะพักแล้วก็ซอกโรงแรมนอนอยู่เมืองนี้เนาะทุกคน ก็คือเป็นเมืองที่แบบ เป็นสั้นเป็นสั้นเลยทุกคนมันอยู่เทิงภูเขานะ ก็คือย่างขึ้นมามันก็จะเป็นพักเป็นพัก เดี๋ยวค่อยจะพาขึ้นไปเบิ่งโบสถ์นี้นะทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งว่าทางไหนโบสถ์มันจะเป็นจังไหนเนาะทุกคน นี่เลย เข้าไปเบิ่งกัน จะบอกว่าคนอิตาลีแบบเขาเจ้าเคร่งครัดศาสนาขนาดเลย ทุกมื้อเขาเห็นผู้คนย่างเข้าไปโบสถ์เข้าไปฟังธรรมกันหลายหลายเนาะทุกคน ตอนนี้ข้อยก็กำลังเข้าไปนะทุกคน แต่ว่ามาเบิ่งกัน ข้อยเปิดประตูบ่เป็นนะทุกคน <laughs> ประตูมีสองทาง แต่ว่าอย่าปากนะทุกคนตอนเข้าไป อย่าปากเด้อทางไหนก็แบบมีคนยืนฟัง ฟังหลวงพ่อเทศน์อยู่เนาะทุกคน ข้อยก็มาจอบเบิ่ง ก็คือเป็นโบสถ์ที่แบบก็บ่ได้ถูกตกแต่งงาม แต่ก็แบบมีถ้าบ้านเราก็เป็นวัดหั้นแหละเนาะทุกคน มีคนกราบไหว้บูชา เงียบขนาดเลยเนาะทุกคน ถ้าบ้านเรานี่ไปวัดนั่งเว้าขวัญไทบ้านกันแล้ว แต่ว่าอันนี้ฝรั่งเขาจะแบบเคร่งครัดเนาะ พวกเขาเจ้าเคร่งครัดศาสนา เงียบจิ๊บนะทุกคน แบบได้ยินแต่เสียงหลวงพ่อแล้วก็เสียงหายใจ อยู่ในช่วงโคโรนานะทุกคน โควิดระบาด ทุกคนใส่หน้ากากนะทุกคน ตอนที่ข้อยเว้าอยู่นี่ข้อยก็ใส่คือกันนะทุกคน เพราะว่าถ้าไปย่างตามกลางบ้านหรือว่าตามถนนหนทางก็ต้องได้ใส่นะทุกคน บ่ใส่บ่ได้เด้ เขาตาแดงซะเด้ เงียบจิ๊บนะทุกคน ข้อยก็มาจอบส่องเบิ่งสาดสายตาไปทั่วนะทุกคน เบิ่งมันเป็นจั่งใด อันนี้ก็ออกมาจากวัดแล้วนะทุกคน มาอีกชั้นหนึ่ง ย่างขึ้นไปอีกมันเป็นแบบชั้นภูเขานะทุกคน บ้านเฮือนก็อยู่ตามเป็นแต่ละชั้นแต่ละชั้น ย่างขึ้นมาอีก ออกจากวัดมานะทุกคน อันนี้ก็คือกำแพงวัดได้นี่ ออกจากวัดมาก็จะมีอีกเป็นจุดหนึ่งอีกนะทุกคน คือค่อยว่าหั้นแหละมันเป็นชั้น นี่ก็จะมีบ่อนจอดรถ ขึ้นไปอีกก็จะเป็นอีกหมู่บ้านอีกหนึ่งอีกแล้วก็จะมีเดินจังซี่แหละ งามนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ข้อยก็พาทุกคนมาเบิ่งวัดนะทุกคน บายบาย เจอกันคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆไว้เด้อ